สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาสร้างเรือ เอ้ยไม่ใช่สร้างเรือดิ สร้างลูกสร้างอะไรดี ขอค้นหาก่อน ใช่แล้ววันนี้ผมจะมาวางแผนสร้าง สร้างเจ้าเออเจ้า เอส ซี พี ไม่เอา เอส ซี พี อ่ะ อืม ผมจะมาวางแผนสร้าง Siren Head ไอนะครับ โอเค เริ่มเลย เมื่อทุกคนรู้แล้ว ขั้นตอนแรกเราต้องทำส่วนขาของเขานะครับ ขาของ Siren Head ไอน่าจะเป็นป้องๆบวมๆครับ ฮึดฮึดเนี่ยเออขามันเป็นป้อมๆนะครับ อืม วันนี้ผมไม่ได้บ้าเปรตเหมือนคุณนะ ผมไม่ ผมจะสร้างมันครับ ผมแค่รู้จัก ใครรู้จัก Tower Henderson บ้างครับ Tower Henderson คือผู้ศิลปินผู้โด่งดังนะครับ ใคร ใครที่รู้จักหรือรู้จักแล้วเนี่ย ผมขอ ผมขออภัยด้วยนะครับ คนที่รู้จักแล้ว อืม ฮึนี่ นี่นะครับ ขาของเขาจะเตี้ยๆสั้นๆนะครับ ขาของ Siren Head ไอ นั้นไม่มีความแบบเป็น เป็นแบบเหมือน Siren Head ปกตินะครับ เขานั้นสีฟ้า ใช่ ตอนนี้ผมเล่าประวัติให้ทุกคนฟังอยู่ปะเนี่ย อืม อึดอึดอืม อึด ฮึบ ฮึดฮึดฮึด อือ ฮึดอึด อื้อหือ ฮึด ฮึบอืม ฮึบอืม ฮึดอืม อืม ฮึด ฮึด เอ้ยไม่ใช่ดิเราห้ามเปลี่ยนนะครับ เรา เอ้ยลืมแล้ว โอ้โหมันอยู่นี่ อืม เราต้องเอาบล็อกดินมาอุดด้วยนะครับ บล็อกดินอยู่ไหนวะอ๋อเจอแล้ว ฮึด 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 อืม ฮึด อืม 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 ฮึด อืม อืม ชึบ อืม ฮึบ ชึด อืม เราต้องมาสร้างสี่ แล้วก็ขุดตรงนี้หนึ่งนะครับ จากนั้นเราต้องขุดให้เข้าขาเขานะครับ ขาของ Siren Head Eye นั้นก็ ก็นี่นะครับ เป็นเหมือนเปลือกมาม้านะครับ โอ้โห อือหือ มาสร้างนะครับ ว้าว โอ้ยแค่โครงสร้างตัวนะเนี่ย ดูดิทุกคน ดู ดูเลย ดูเนี่ย อือหือ โคตรสวย เออ ลำโพงของเขาจะใหญ่มากนะครับ ให้เราสร้างใหญ่ๆเลย หัวของแกนั้นแกค่อนข้าง เคลื่อนที่ยากครับ อืม ฮึด และอยู่ในที่เดียวกันด้วย ฮึด ฮึด ปากของแกนั้นจะไม่มีลิ้นเหมือน Siren Head ปกตินะครับ ฮึด อึ๊บ อึ๊บ ฮึด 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 อึ๊บ ฮึด อ๋อ เดี๋ยวเราวางเลยนะครับ อืม วางนะครับ วางแบบไม่หยุดหย่อน นี่คือโครงสร้างตัวทั้งหมด และทุกคนน่าจะรู้ว่าขั้นตอนต่อไปคืออะไร สีที่เราต้องเตรียมนะครับ คือ จะมีสี เอ่อ สีดำอย่างเดียวนะครับ เพราะ Siren Head Eye นั้นตัวของ น้องแกนะครับ เขาไอ้นี่ เขา มีสี ฟ้าอย่างเดียวครับ ฟ้าอ่อนปนเข้ม นะครับ ฮึด ฮึด นี่ขาของแกนั้นจะเหมือนเกลือกม้า จุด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 โอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่สีฟ้าอ่อนสิ เขาต้องมันต้องใช้สีฟ้าอ่อนในการทำส่วนตัว นะครับเออ พูดมากจังเลยผมเนี่ยอืม ใครคิดว่าผมพูดมากคอมเมนต์ทีอืม ชึดชึด นี่นะครับเราจะต้อง ถ้าทุกคนวางซ้ำมันจะสีฟ้าทันทีเลยนะครับจึงต้องระวังนิดนึง ตัวของน้องแกน่า น่าจะแบบอันเนี้ย เป็นแบบ Siren Head เตี้ยที่สุด และแข็งแกร่ง ไม่เทียบเท่ากับ Siren Head อันนี้เลย Siren Head แปดหัวลำโพง Dark Siren Head นะครับ ง่ายอธิบายเยอะเหลือเกิน อืมชึดชึด ชึดอุ้ยเกือบอืม ฮึด มันค่อนข้างยากนะครับอืม ตึ๊บอืม ฮึด เนี่ยเนี่ยเนี่ย เราสามารถวางซ้ำได้เนี่ยเห็นไหม ดูเดี๋ยวผมไม่ทำนะครับทุกคน ลองไปทำเลยอืม ชึดชึบ นี่ทุกคนเสร็จแล้วจากนั้นเราต้องเอาสีฟ้าอ่อนอันนี้นะครับมาย้อมนะ ย้อมตัวของแกเลย ฮึดฮึดฮึดอืมตัวของแกนั้น จะเหมือนหิมะมากขึ้นถ้าเราใช้ ไอตัวเนี้ยตัวที่ผมถืออ่ะอ่า ฮึบอืม สวยไหมทุกคนเออ ฮึชึบฮึบฮึบฮึบ ฮึบฮึบ ชึดชึดชึดกินเวลามากเลยทา ทาสีบางอ่าวหมดฮะ ฮึด ตัวนี้สร้างยากมากที่สร้างแบบอันนี้ต้องใช้สีฟ้าเยอะมากอะ่ะ อืม ชึด ฮึบฮึบ ชึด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  ชุบ เนี่ยเราวางซ้ำได้เนี่ยสีเนี่ยเหลือกี่อันแล้วเนี่ย เก้าเองฮึ ไม่เป็นไรเราปรับหมดอมตะอยู่เนี่ย อันเนี้ยเหลือสองอันเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยผมเกลียดที่สุดเลย โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้ว สร้างตั้งนานจริงๆดูดิทุกคนดูความแบบ เขาเรียกว่ายังไงอะโอเคสำหรับวันนี้ผมขอตัวอำพรางและลาก่อยเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า